สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาดูนี่ครับสมุนไพรป่าสมุนไพรไพรสมุนไพรไทยโบราณนะครับ นี่คือเปราะนะครับ เปราะหอมเปราะป่านี่นะเพื่อนๆหลังๆจะเป็นสี ม่วงๆนะครับ เปราะป่านี่นะครับเนาะ นี่คือหัวเขานะครับสรรพคุณนะครับ ใช้เราเนี่ยนะครับจะเอาเข้ามาเนี่ยใช้เพื่อในการ ทำน้ำมันนะครับ น้ำมันสมุนไพรเนาะตัวนี้นะครับทาแผลเนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้แผลสมานเร็วนะครับเรียกเนื้อว่าอย่างนั้นนะครับเนาะ แล้วก็เตรียมมาครับแล้วก็จะเอาไว้ปลูกเป็นสายพันธุ์เราด้วยนะครับ จะเห็นนะครับเขาจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับเราก็แยกปลูกได้สี่ถุงเลยนะสี่หัวสี่หลุมได้เลยนะครับ นี่นะครับเปราะป่าครับ วันนี้ก็จะปลูก เป็นสายพันธุ์สักหนึ่งต้นหนึ่งหลุมก่อนนะครับอันดับแรกเราก็เอาใบเขาออกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมา